สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะพามา เที่ยว สวนของแม่เรียนทิพย์สิงห์นะครับ คุณแม่ปดนะครับ ที่บ้านขนาดอำเภอตำบลกะเกาะอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ก็เป็น ต้นลำไยนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยออกดอก แล้วนะครับแต่ปีนี้แมลงกินเยอะครับ ครับ นี่ก็จะเป็น ต้นส้มโอนะครับ แต่ว่าฝนไม่ตกก็เลยทำให้ต้นมันเหี่ยวใบเหี่ยวนะครับนี่ ครับ ครับ นะครับเป็นต้นมังคุดนะครับ บางต้นก็ ยังไม่ออก ยังไม่ ออกลูกยังไม่ยัง ไม่ออกดอกนะครับ ครับ ก็จะเป็นต้นมังคุดนะครับ บวกกับต้นพริกต้นมะละกอนะครับ นี่ครับ เริ่ม มีผลแล้วนะฮะ ออกลูกออกผลแล้วนะครับ ที่บ้านขนาดตำบลกะเกาะอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ มังคุดออก ผลมังคุดนะครับนี่ ครับ ครับ <coughs> นี่ก็จะเป็นต้นทุเรียนนะครับ ต้น ใหญ่แล้วนะครับแต่ว่าขาดการ บำรุงดูแลนะครับ ขาดการ ฉีดฮอร์โมนขาดการใส่ปุ๋ยนะครับ ลำต้นใหญ่มากครับ ครับ นี่ก็เป็นต้นมังคุดนะครับเพิ่งปลูก ต้นมะม่วงนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ต้นมะม่วงนะครับ ไม้พยุงนะครับหลายต้นอยู่นะครับไม้พยุง นี่ครับเป็นต้น ชมพู่นะครับ ครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นต้นทุเรียนนะครับต้นที่สองนะครับ ลำต้นใหญ่นะครับแต่ว่า ขาดการฉีดฮอร์โมนขาด ฉีดเร่งนะครับ ขาดปุ๋ยนะครับ
តែកូនក្រោយរួចទៅអស់ហើយនេះនោះរួចអស់
นี่ครับ
នេះដើមមង្គុតនេះនេះเริ่มแผลហើយแผลបែបប្រាំแผลតែទាំងធំ
นี่นะครับ
នេះថៃកណ្ដុងនេះហើយបាន ទៅ
นี่ก็เป็นเจ้าของสวนนะครับคุณแม่เรียนทิพย์สิงห์นะครับ <laughs> อ่า
នេះ នេះនេះទេដាក់ទៅធ្វើអី
อ่านะครับ
ទៅទៅផ្លែវេននោះនេះនេះផ្លែទៅ ធំ แล้วនេះ
อ่านี่ก็ ต้นที่สองนะครับที่ ออก
នេះ
ติดดอกออกผลแล้วนะครับ เริ่มแล้วนะครับ
តែនេះវាបការរួចអស់ហើយគ្រៀនបាក់ថៃទេរួចអស់ហើយ វាមានទឹកដាក់ទឹកវាហូរទៅ
นี่ครับ สุรินทร์บ้านเราก็สามารถปลูกทุเรียนได้แล้วนะครับที่พนมดงรัก ที่อำเภอกาบเชิงนะครับ อันนี้ก็ที่ตำบลกะเกาะนะครับบ้านขนาดตำบลกะเกาะ
អានេះក៏ វាចេញ បកាខ្លះហើយនេះចេញម្ដងហើយវារួយ
เนื่องจากอากาศมันแล้งนะครับมันแห้งแล้งนะครับมันก็เลย
រួយអស់
ไม่ติดดอกนะครับ
នោះឯនោះនោះរួយអស់ ទៅលើអស់អានោះវារួយអស់ហើយបកាឡើងវារួយ
ครับ นี่ก็ ต้นทุเรียนนะครับต้นใหญ่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นที่จันทบุรีน่าจะได้ กินแล้วนะครับ
นี่ใบมันร่วงหมดแล้ว
อันนี้ใบร่วงหมดกำลังจะออกใบใหม่นะครับ ครับ เพื่อนๆที่ เห็นคลิปนะครับ ช่วยกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ครับ ครับอันนี้ก็เป็นต้นขนุนนะครับ ค่อนข้างจะเหี่ยวนะครับเพราะว่าอากาศร้อนมากครับ นะครับ เป็นสระน้ำนะครับ มีสายบัวขึ้นเต็มเลยครับ ดูบรรยากาศนะครับ ต้นมะม่วงนะครับ เป็นสวนกล้วยนะครับ เกษตรผสมผสานนะครับ ดูครับบรรยากาศวันนี้ก็ครึ้มๆนะครับ ฝนทำท่าจะตกนะครับ ดูนะครับ นี่เป็น โอ้สมอนี่พวกกัดเลยเตยเลย ต้นสะเดาครับ ติงโกมาโอ้ย นี่ต้นทุเรียนมีหลายต้นอยู่นะครับ เกือบสิบต้นนะครับ ต้นใหญ่ๆแล้วนะฮะ นี่ดูครับ นี่ครับ ต้นอย่างใหญ่เลยนะครับ แต่ว่าขาดการฉีดฮอร์โมนนะครับการการบำรุงนะครับ ถ้าเป็นที่จันทบุรีนี่มีลูก มีผลแล้วนะครับ ครับ นี่นะครับเจ้าของสวนกำลังรดน้ำให้ทุเรียนนะครับ
នេះវា វាចេញមកនងហើយវារួយអស់វាក្តៅបង
ต้นอย่างใหญ่เลยนะครับดูครับ ดูต้นทุเรียนครับ กี่ปีแล้วยาย
เฮ้ยเจ็ดปีแล้ว
น่าเจ็ดปีแล้วครับ
เจ็ดแปดปีแล้วมั้ง
น่าจะได้ผลิดอกออกผลแล้วนะครับ
มันไม่ติดน้ำมันน้อย
แต่ว่ามัน น้ำไม่พอครับ
น้ำ
ไม่ชุ่มชื้นพอนะครับ
เราเมียนตึกคออะไรค่ะกินเจาะโซลาเซลล์ว่า
ช่วย กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับช่อง YouTube พิทักษ์ฟาร์มควายไทยไก่ชนนะครับ มีสาระดีๆมากมายครับเกี่ยวกับการเกษตร นะครับ ต้นมะนาวครับมะนาว อายายมะนาวไม่มีเกเลยบอกหน้ามันกำลังเพลงอยู่นั่นนี่
វា វាបេះទៅអស់មកជីបអើយនៅតែ ខ្លួនប្រទេសគេไป
ดูครับ
มึงแล้วง่ายเก็บตึงก็
ครับ มะนาวก็ ติดดอกออกผลอย่างดีนะครับลูกดกนะครับ ต้นพยุงก็มีนะฮะ ครับ นะครับ ครับ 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 ดูนะครับ ต้นนี้ลูกดกอยู่นะครับ ผลดกนะครับ ดูครับ ที่บ้านขนาดตำบลกะเกาะนะครับ ปลูกมังคุดได้กินแล้วนะครับ ดูครับ สมบูรณ์มากครับต้นนี้ครับ นี่ครับ ดูครับดูใกล้ๆเลยครับ ลูกดกมากครับต้นนี้ครับ เพื่อนๆที่ชอบ คลิปนี้นะครับก็ ช่วยกดติดตามด้วยนะครับที่ ช่อง YouTube นะครับ พิทักษ์ฟาร์มควายไทยไก่ชนนะครับวันนี้ก็ ขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆครับ